9 นิสัยของเศรษฐี ถ้าคุณมี คุณก็คือเศรษฐีคนถัดไป ข้อที่ 1 จับจ้องเป้าหมายไม่คลาดสายตา คนรวย 62% เห็นด้วยค่ะ กับคำพูดที่ว่า ฉันโฟกัสไปที่เป้าหมายที่ฉันต้องลงมือทำในทุกๆวัน 2. คนรวยรู้ว่าวันนี้ฉันต้องทำอะไรค่ะ คนรวยนะคะมักจะมี checklist หรือกิจกรรมที่เขาต้องทำประจำวันค่ะ กว่า 81% เลยนะคะ เห็นด้วยกับประโยคนี้ค่ะ และ 67% ของคนรวยเขาสามารถทำสิ่งที่เขาเขียนให้สำเร็จได้ภายในวันเดียวค่ะ 3. คนรวยไม่ค่อยดูทีวีค่ะ ในงานวิจัยเผยว่าคนจนนะคะ ชอบดูรายการพวก Reality Show อยู่ที่ 78% เลยค่ะ ซึ่งคนรวยเขามักจะทำอะไรรู้ไหมคะ คือการอ่านหนังสือค่ะ นี่คือข้อที่ 4 ค่ะ 86% ของคนรวยเห็นด้วยกับคำพูดที่ว่า ฉันชอบอ่านหนังสือค่ะ และเขาก็มักจะแบ่งเวลาอย่างน้อย 30 นาทีต่อวันในการอ่านหนังสือเพื่อพัฒนาตัวเอง 5. เขาเนี่ยเป็นแฟนคลับแฟนตัวยงของการฟัง Audio Books เลยค่ะ เขาบอกว่าเวลาที่เขาเนี่ยเดินทางหรือไปไหนมาไหนที่มีเวลาว่างนะคะ 63% ของคนรวยเนี่ยเห็นด้วยเลยค่ะว่าเขามักจะฟังหนังสือเสียงพอดแคสต์ต่างๆ เพื่อพัฒนาตัวเอง
จริงๆแล้วความขี้เกียจมันเป็นเรื่องปกติของมนุษย์มากๆเลยนะคะ มันเลยทำให้พวกเราอะค่ะถ้าเราไม่เคยฝึกตัวเองอะ เราก็จะกลายเป็นคนที่ขี้เกียจไปเรื่อยๆอย่างเงี้ย ฉะนั้นวันนี้ให้เรารู้ก่อนว่าขี้เกียจได้ไม่เป็นไร แต่เวลาที่เราจะลุกขึ้นมาทำอะไรบางอย่างที่มันสำคัญอะสิ่งที่สัตว์ทำไม่ได้แต่มนุษย์ทำได้คืออะไรรู้ป่ะ คือการตั้งเป้าหมายแล้วรู้อย่างชัดเจนว่าเราทำอันนี้เพื่ออะไร คือเราชัดเจนว่าเราอยากทำอะไรเพื่ออะไร วันที่เราขี้เกียจนะ มันก็จะอาจจะสามารถทำได้ แต่พอคุณรู้ตัวแล้วคุณให้อภัยตัวเอง ตัวให้อภัยเนี่ยจะทำให้คุณเรียนรู้ และทำให้คุณแข็งแกร่งขึ้นอย่างเงี้ยซ้ำๆแต่ถ้าคุณ
การเงินไม่พอใช้ ทำง่ายๆ คือ ลดรายจ่าย และเพิ่มรายได้ ขึ้นมาก็เท่านั้นเอง อันไหนที่ไม่จำเป็นก็ลดลง